เมื่อวานนี้ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีการพูดถึงเรื่องของ CPTPP นะครับมันเป็นข้อตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกเนี่ย
ครับ
มีสสลุกขึ้นมาอภิปรายหลายท่านด้วยกันนะครับแล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยนะฮะ นางสาวจิราพรสินธุไพรสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาพูดนะครับแล้วก็แสดงความกังวลอยู่หลายประเด็นด้วยกันประเด็นหนึ่งเลยที่ออกมาแสดงความกังวลก็คือเรื่องของการทำ สัญญา ขออภัย CPTPP เนี่ยนะฮะ
ครับ
โดยบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ในขณะนี้เนี่ยที่ทางรัฐบาลเนี่ยนะฮะพูดว่าถ้าเกิดเราเข้าเป็นทำสัญญาเจ้า CPTPP แล้วเนี่ยนะฮะจะทำให้ GDP ของไทยเนี่ยเติบโตขึ้น 0.1 ถึง 2% ประมาณนี้นะฮะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดเนี่ยผม
อืม ครับ
นะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคิดอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถใช้อธิบายประโยชน์ที่ไทยจะได้รับจากการร่วมในครั้งนี้ได้อย่างแท้จริงเพราะเป็นการนำเอา9ประเทศที่ไทยมี FTA ด้วยอยู่แล้วมาคำนวณรวม พอมันเอามาคำนวณรวมแบบนี้เนี่ยมันทำให้มันไม่ถูกต้องหากจะดูให้ถูกต้องต้องดูว่าจะให้สิทธิพิเศษอะไรกับไทยที่เกินไปกว่า FTA ที่มีกับ9ประเทศแล้ว
ครับ
โดยต้องศึกษาส่วนต่างที่ไทยเคยได้ทั้งสินค้าบริการการลงทุนเพราะต้องชั่งน้ำหนักเทียบว่าสิ่งที่ไทยสูญเสียไปคุ้มกับสิ่งที่ได้มาหรือไม่คือผู้ที่เห็นภาพก็คือว่าการทำ FTA เนี่ยมันก็คือว่ามันมีการลดภาษีอยู่แล้วกับ9ประเทศที่มันมีอยู่
ครับ
มันจะมีอยู่เพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นแหละที่เราไม่ได้ทำ
ครับ
FTA ด้วย
ใช่ครับ
ก็ CPTPP เนี่ยมันมี 11 ประเทศ
ครับ
เราทำไปแล้ว
ครับ
9 ซึ่ง แปลว่าประโยชน์ที่จะเข้าจาก
แปลว่า
CPTPP เนี่ยมีเพิ่มอีก 2 ประเทศ
2ประเทศเท่านั้นเอง
แล้วก็มีเงื่อนไขอื่นอีกตามมา
ครับ
ซึ่งเราจะต้องเสียให้เขาอีก
ฮะ <coughs> ก็ไม่ได้เสียมันเป็นข้อตกลงร่วมกันแต่ว่าม
ครับ
ข้อแลกเปลี่ยนล่ะ
ันจะได้บางเรื่องและเสียบางเรื่อง
ครับ
อืม
ครับ
การเจรจาแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของการได้บางเรื่องและไม่ได้บางเรื่องแต่ว่าเขาทำกันไปแล้ว
เราไม่ได้บางเรื่อง
11 ประเทศนี้เขาทำกันไปแล้วเราตกขบวน
ครับ
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเราตกขบวนเพราะเรารัฐประหาร
อ๋อ
เขาก็เลยไม่เอาเรา
ครับ
อืม
TPP เดิมเนี่ย
ณตอนนั้น
เขาไม่เอาเรา
ครับ
ทีนี้พอเรามีการเลือกตั้งเขาก็บอกโอเคจะเข้าร่วมก็เข้าแต่เมื่อมันเข้าไปแล้วมันก็ไปต้องไปเสียบในแพลตฟอร์มใน pattern ที่เขาวางไว้แล้ว
คือเขาตกลงกันไปแล้ว
ใช่เพราะนั้นอำนาจในการต่อรองเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเราก็เสียเปรียบ
อืม
ครับ
เสียเปรียบเท่านี้คือแล้วอะไรที่เราจะเสียเปรียบบ้างตรงนี้แหละต้องเอา
อืม
ต้องมาศึกษา
มาแบกัน
ถูกถูกซึ่งเรื่องนี้พวกเกษตรกรกังวลเยอะนะ
นะฮะ
CPTPP เนี่ย
ใช่
ใช่ มันมีเรื่องของพวกเมล็ดพันธุ์พืชอะไรพวกนี้ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นคุณวรภพ วิริยะโรจน์นะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยจริงๆพูดได้ดีนะฮะแต่ว่านี้เขาสรุปมาสั้นๆคือบอกว่าประเทศไทยเนี่ยต้องตกลงกับ
ครับ
CPTPP ต้องเสียประโยชน์มากมายนะครับเพราะการร่วมลงนามข้อตกลงเนี่ย สิ่งสำคัญเลยนะฮะมันจะเกิดการค้าแกล้งโง่รูปแบบใหม่โดยเฉพาะเรื่องของการคุ้มครองพันธุ์พืชถ้าเกษตรกรเนี่ยไม่ซื้อเมล็ดพันธุ์จากนายทุนก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไปปลูกเพื่อขายไม่ได้
ถูก
ทำให้นายทุนเนี่ยฟ้องเกษตรกรได้เปิดช่องให้นายทุนปล้นเกษตรกรอย่างถูกกฎหมาย
ครับ อืม
แล้วที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือ อย่างเช่นว่าถ้ามันมี2แปลงปลูกติดกัน
อืม
ถ้าสมมติแปลงหนึ่งมันปลูกเมล็ดพันธุ์ที่เกษตรกรท่านนี้ซื้อมา
ครับ
แล้วถึงเวลาเนี่ยพอมันเติบโตขึ้นมาลมมันพัดเนี่ยมันก็ไปเติบโตให้อีกแปลงหนึ่งขึ้นมา
อืม
แล้วพอแปลงเนี่ยพอเขาไปเช็คเนี่ย
อืม
มันกลับกลายว่าอ้าวนี่มันคือเมล็ดพันธุ์ที่มาจากการซื้อขายของอีกแปลงหนึ่ง
อืมก็สวยด้วย
เกษตรกรท่านนี้ก็จะสามารถถูกฟ้องร้องได้เช่นเดียวกัน
อืม ใช่ อันนี้เป็นระบบที่เกิดขึ้นในอเมริกา
คือ ครับ
นะครับที่บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยมีอิทธิพลกับ ชาวนาชาวไร่มากนะครับแล้วเกิดระบบแบบนี้ขึ้นมา
เกษตรกร ครับ ซึ่งคุณวรภพบอกไม่เห็นด้วยเรื่องนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะ
ครับ
ครับ
ใช่ใช่
ครับ
ก็โดยภาพรวมแล้วมันมีคนหนุน
อืม
มันมีคนค้าน
ครับ
ชั่งน้ำหนักแล้วอะไรคือผลกระทบที่เรารับไม่ได้อะไรคือผลกระทบที่เราจะหรือ
แล้วก็ค่อยไปเจรจาอีกทีหนึ่ง
สิ่งที่เราจะได้ก็โอเคผมคิดว่าในทางเลือกที่ดีที่เมื่อวานสภาเนี่ยเขาตกลงกันเลย
ครับ
เห็นทุกคนฝ่ายหนุนฝ่ายค้านเห็นหมดว่าจะต้องศึกษาเรื่องนี้ว่าเอามาแบกันว่า ได้มากกว่าเสียหรือเปล่า
อืม
หรืออะไรที่เสียจะเยียวยาอะไรหรือไม่หรือคุ้มไหมที่จะเข้าร่วมในข้อตกลงพหุภาคีแบบนี้
อืมอืม อืม
ครับ
ก็ไปก็แบกันมา 49 คนเมื่อวานนี้ก็ตั้งกรรมาธิการเรียบร้อย
อืม
คือไม่ใช่ว่าจะปฏิเสธซะ
ครับ
100% มันต้องมานั่งคุยกัน
อืม
ก็เริ่มต้นด้วยการฟังเสียงประชาชน
ครับ
ถูกต้อง
49 คนไปหาข้อมูลมา
ครับ
ฮะ
อืม
ครับอ่ะนะฮะนี่ก็เป็นประเด็นของ CPTPP นะฮะเดี๋ยวจะมีความคืบหน้ามาเรื่อยๆแหละผมมองภาพไว้อย่างนี้นะครับ
ครับ ก็คนจำนวนหนึ่งก็มองว่าเรื่อง CPTPP เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็คุณปรินาเนี่ยก็ออกมาแสดงบทบาทโฉงฉางเพื่อกลบข่าวนี้
ครับแสดงว่าอะไรฮะ
คนที่คิดลึกก็จะบอกแบบนี้ปรินาสร้างเรื่องบุ๋มปนัดดาเปิ้ลไอรีเนี่ยเพื่อกลบข่าวเบี่ยงเบนความสนใจของสังคมไม่ให้สังคมพูดถึงเรื่องอย่าง
ครับ
CPTPP แล้วก็คุณวันเฉลิม
นะอ๋อกรอบข่าวซะให้ดูเงียบๆไป
กลบข่าวซะใช่
นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ฮะเรื่องของประชาธิปัตย์
อืม
เมื่อกี้คุยกันนะฮะ
อันนี้ไม่ต้องกลบฮะไม่มีใครว่าสนใจ
ไม่มีคนสนใจเยอะอาจารย์แต่เสียดายอาจารย์วิโรจน์ไม่มาเมื่อกี้คุยกัน
phone in phone in ไหม
อาจารย์วิโรจน์มาก็สนุกนะฮะ
ครับ
ทีนี้เรื่องของประชาธิปัตย์เนี่ยทำไมมันกลายมาเป็นกระแสได้อาจารย์พอทราบไหมฮะคือมันมีกระแสข่าวว่าขณะนี้เนี่ยภายในพรรคประชาธิปัตย์เองมีความพยายามที่จะเปลี่ยนตัวกรรมการบริหารพรรคเพราะมีความไม่พอใจกับตัวของหัวหน้าพรรคก็คือคุณจุรินทร์
อืม
และก็เลขาธิการพรรค อ้าวอาจารย์เงียบเลย
ต้องถามชูวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญพรรคประชาธิปัตย์
อ๋อ
คือ มีกลุ่มคนไหนที่ได้รับการกลุ่มไหนพรรคไหนที่ได้รับการเลือกตั้ง 50-60 คนแล้วเห็นใจเห็นพร้อมต้องกันบ้าง
อืม
ไม่มีใครๆก็อยากจะเป็นหัวหน้าพรรคผลัดกันได้คนละวันยิ่งดี
อืม
ถูกไหมฮะทุกพรรค
ไม่ ต้องดำเนินนโยบายอะไรกันเลยอย่างนั้น
เอาหัว ห้องเรียนมัธยมก็ได้ใครอยากเป็นหัวหน้า ให้คนนี้เป็นหัวหน้าตลอดละมันก็อยากเปลี่ยนกันทุกคนน่ะทุกวัน
อ๋อหัวหน้าห้อง อ๋อ
อืม
ปกติ
ครับ
เป็นเรื่องปกติแต่ว่าเห็นพลังประชารัฐเขาทำได้ก็อยากคนที่อยากจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคก็ทำบ้างแต่มันไม่ได้แปลว่าทำได้แบบนั้น
ครับครับ
ประชาธิปัตย์เขาไม่ได้มีโครงสร้างแบบพลังประชารัฐ
ฮะ
สี่กุมารเป็นใคร
ไม่ได้มาจาก
มีสนับสนุนสสคนไหนไหม ก็ไม่มี เป็นหัวหน้ากวนไหนไหมมีสสในสังกัดก็ไม่มีเพราะนั้นแล้วอยู่คุณจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเป็นกรรมการบริหารพรรคยึดครองอะไรได้ขนาดนั้นได้ยังไงเพราะ
เป็นทำได้ยังไง
อืม
นั้นเขาก็เปลี่ยน
อืม
แต่ประชาธิปัตย์ไม่เหมือนกันโครงสร้างไม่เหมือนกันคุณลาออกสิลาออกคุณจุรินทร์ก็เสนอกรรมการบริหารพรรค
อืม
ที่สนิทกับตัวเองเข้าไปยึดอำนาจพรรคได้แข็งแกร่งกว่าเดิมอีกมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกกับประชาธิปัตย์
ครับ นะครับเรื่อง
แต่มีคนอยากเปลี่ยนไหมมีอยู่แล้วธรรมดา
มีอยู่แล้ว ครับเรื่องนี้นะฮะมันมีความเคลื่อนไหว รวบรวมรายชื่อกรรมการบริหารพรรคนะฮะมีอันนี้คือผู้สื่อข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์เขารายงานมานะครับบอกว่ามีการรวบรวมให้ได้เกินกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะจากกรรมการบริหารพรรคขณะนี้ที่มีทั้งหมด39คนนะครับ ก่อนหน้านี้ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มีนายอันวาสาและก็รองเลขาธิการพรรคสสปัตตานีพร้อม9สสพรรคประชาธิปัตย์ได้ร่วมลงชื่อเรียกร้องขอให้ผู้บริหารพรรคชุดปัจจุบันเปิดประชุมใหญ่วิสามัญนะครับเพื่อระดมสมองแก้ปัญหาภายในพรรคกรณีที่สมาชิกพรรคทยอยลาออกก็นี่คือเขาเชื่อมโยงไว้ตั้งแต่ประเด็นก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
แล้วก็เชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันนะครับแหล่งข่าวระบุว่าสาเหตุที่ทำให้มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงผู้บริหารพรรคเนื่องจากว่ามองว่าคุณจุรินทร์เนี่ยหัวหน้าพรรคนะครับเป็นลักษณะรวมศูนย์ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับสสในพรรค
อืม
แล้วก็จนลูกพรรคส่วนใหญ่คุยลับหลังว่าเหมาะสมกับรัฐมนตรีแต่ไม่เหมาะในการเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
ครับ
ครับ
ก็
นี่เป็นกระแสออกมา
มีแหล่งข่าวฮะระบุมานี่เป็นแหล่งข่าวนะ
ครับครับแหล่งข่าวเยอะมากนะฮะ
ว่าความไม่พอใจเนี่ยมาจากเรื่องของการแสดงภาวะผู้นำต่อลูกพรรค
อ๋อ
อย่างเช่นเรื่องการนำข้าวสารจำนวน 25.5 ล้านตันไปแจกให้อบต.ทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดพังงา
อืม
ในช่วงโควิดเนี่ยทั้งที่พื้นที่ 14 จังหวัดใต้เนี่ยนะก็ประสบปัญหาเดียวกัน
อืม
แทนที่จะกระจายให้จังหวัดละ 2-3 ตัน
อืม
ให้ทั่วถึง เหมือนกับที่ยุคคุณอภิสิทธิ์ทำที่ส่งถุงยางชีพแจกจ่ายโดยไม่เลือกปฏิบัติ
อัน
อืม
ฮะ
นี้คือภาวะผู้นำแล้ว
แต่คุณจุรินทร์กลับวางบทบาทของพรรคในสถานะเหมือนเป็นลูกไล่ที่ต้องปฏิบัติตามพรรคพลังประชารัฐบนข้ออ้างว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นแกนนำต้องมีมารยาททางการเมืองในการเข้าร่วมรัฐบาล
อืม
จนสสหลายคนรู้สึกอึดอัดและกังวลต่ออนาคตของพรรคว่าจะตกต่ำ
ครับ นี่แบ่งออกมาได้2ประเด็นประเด็นหนึ่งคือภาวะผู้นำของตัวคุณจุรินทร์
ครับ
ที่สะท้อนออกมาจากที่แหล่งข่าวบอกนะประเด็นที่2คือบทบาทของพรรคประชาธิปัตย์
เรื่อง
ที่ในขณะนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญในเชิงของพรรคร่วมรัฐบาลเท่าไหร่
ครับ
นะฮะ ทีนี้พอมันมีกระแสข่าวดังกล่าวออกมาเนี่ยนะครับทำให้ ทางด้านของประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธนะครับอย่างเช่นคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าตนไม่ทราบข่าวนะฮะที่มาข่าวนี้มาได้อย่างไรแต่ยืนยันว่าเรื่องนี้นั้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด
อืม
ไม่ได้มีสมาชิกพรรคเคลื่อนไหวล่ารายชื่อกรรมการบริหารพรรคเลยนะฮะ และนายอันวาเองก็ยืนยันว่าตนเองไม่เกี่ยวข้องกับกระแสการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ด้วยนะครับ
อืม
ก็เลยไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วกระแสข่าวเนี่ยมัน คนที่ปล่อยข่าวก็คงไม่บอกหรอกว่าเป็นเรา
ฮะ
เพราะว่ามันก็มีกระแสข่าวว่าถ้าเกิดเขารู้ว่าใครปล่อยกระแสข่าวนี้ออกมาเนี่ยเขาจะไม่ส่งลงในพื้นที่ครั้งหน้านะครับ
ครับ หรือมันอาจจะเป็นคนนอกพรรคปล่อยข่าวเพื่อกลบข่าวพรรคตัวเองก็ได้ครับข่าวของพรรคการเมืองมันที่มา
แล้วกะเข้ามาสวมเหรอ
มันมีข่าวของเรื่องพวกนี้มันมีซับซ้อนอยู่แล้วครับ
นี่ต้องให้อาจารย์นี่อาจารย์ศิโรตม์
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในพลังประชารัฐในประชาธิปัตย์หรือแม้กระทั่งในเพื่อไทยเองเนี่ยแปลว่า โดยรวมแล้วคนเริ่มรู้สึกสิ้นหวังกับสภาพที่เป็นอยู่
อืม
อยากเปลี่ยนแปลงอยากเห็นอะไรใหม่ๆ
อืม อืม
นะครับ
จริง
ทีนี้แต่ผมว่า
การเมืองมันหนืดไงมันหนืดมันดูไม่มีพลวัตมันดูไม่มีความ
มันมีแต่ความเคลื่อนไหวของพลังประชารัฐตอนเนี้ย
มันดูจมปลักไง
ที่คนสนใจคือประชาธิปัตย์แบบคือคุณเปลี่ยนไปมันไม่ได้ส่งผลอย่างไร
พลังประชารัฐคนก็ไม่สนใจนะ คือคนเขาดูว่ามันจะจบยังไงแค่นั้นน่ะ
คือ ก็ถูก
อุตมะสมคิดจะจบแบบไหนจบแบบศพสวยศพไม่สวยแค่นั้นน่ะ
ครับ
มีแค่นี้ตอนเนี้ย
แปรเอียฮะภาษาจีนคือแปรเอียไม่ว่ายังไงพลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกคนเดิมนี่แหละ
อืม
คนเดิม
ยกเว้นจะเปลี่ยนแล้ว บิ๊กป้อมขัดแย้งกับบิ๊กตู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนั้นค่อยจะรู้สึกว่าอาจจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่
ครับ
แต่ไม่ละฮะความจริงก็คือว่ายัง3
ครับ
ปอนี่แน่นแฟ้นฮะ
นะแต่ว่าเรื่องของประชาธิปัตย์เนี่ยท้ายที่สุดแล้วคุณชวนหลีกภัยต้องออกมาพูดนะ
ครับ
แสดงว่ากระแสนี้มันก็ไม่ธรรมดาอาจจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ได้นะ
ผมว่าคนไปสัมภาษณ์คุณชวนไม่พูดเรื่องพวกนี้เองอยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอฮะแล้วฮะ
คุณชวนเนี่ยถ้าคือนักข่าวต้องล้อมหน้าล้อมหลังนะครับถึงพูดเรื่องพวกนี้คุณชวนไม่พูดเองเรื่องพวกนี้ไม่มีทางครับ
ครับครับคุณชวนก็ยืนยันว่าไม่อยากให้สร้างปัญหาอย่าทำให้พรรคเสียหายไม่ชอบใครก็เป็นเรื่องส่วนตัวต้องคิดถึงชาวบ้านที่เลือกมาด้วย
ครับ
แล้วก็บอกประชาธิปัตย์ผ่านเหตุการณ์นี้มาเยอะนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วก็บอกว่าส่วนตัวแล้วสนับสนุนคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ให้เป็นหัวหน้าพรรคต่อไป
ครับอืม
ก็ถ้าคุณชวนพูดแบบนี้ก็น่าจะจบ
อืม
ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็รอถึงรอบฮะเพราะว่าคุณจุรินทร์เนี่ยเป็นได้ไม่กี่ปี
อืม
2 ปีเองมั้งไม่ถึง 2 ปี
ใช่ใช่
ก็รอถึงรอบฮะ
มันต้องเท่าไหร่4 ปีใช่ไหมคุณชวน
ถึงรอบแล้วก็รอใกล้เลือกตั้ง
อืม
ว่าหรือว่ารอจังหวะที่จะโดดถีบ
อืม
พลังประชารัฐหนี
อืม
ครับ
เพื่อจะเตรียมเลือกตั้งสมัยหน้า
คือกระแสข่าวที่ได้มาเนี่ยมันเป็นกระแสข่าวบอกว่าเป็นสสของอดีตผู้นำคนเก่า แต่เขาก็ไม่บอกว่าคนไหนแต่เราก็พอเดากันได้ว่าต้องการที่จะมีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคคนนี้ออก
ครับก็โดยพื้นฐานความขัดแย้งในประชาธิปัตย์มันก็มีตั้งแต่ว่า มีกลุ่มที่ไม่อยากเข้าร่วมรัฐบาลอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเพราะคิดว่าไม่อยากจะไปสังฆกรรมด้วยกับ
ครับ ซึ่งนั่นคือกลุ่มคุณอภิสิทธิ์ก็พูดได้เลย
รัฐบาล
ท่าทีชัดเจนอยู่แล้ว
ก็มีบางส่วนเป็นที่สนับสนุนคุณจุรินทร์ด้วยอะไรเงี้ยก็ตรงนั้นมันก็มีความขัดแย้งเป็นเบื้องฐานเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ นะฮะ
ก็ธรรมดา
อืม
ธรรมดา
ยังมีอีกเป็นระยะฮะ
เดี๋ยวคงได้ดูกันคือกระแสข่าวที่มีเนี่ยผมมองว่าแสดงว่ามันต้องมีข่าวไม่งั้นกระแสข่าวไม่ออกมานะครับทีนี้พลเอกประวิตรบ้างดีกว่า
ครับ อ่า
ประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ <laughs> พลเอกประวิตรกล่าวว่าทุกอย่างเนี่ยแล้วแต่สมาชิกพรรคนะฮะนี่คือยังไม่จบอีกเหรอ เรื่องของพลเอกประวิตรเนี่ย
ก็เดี๋ยว3 กรกฎาคมก็จบแล้วเรื่องหัวหน้าพรรคใหม่3 กรกฎาคมจบ
ครับคือมันลอยมาอยู่แล้วนะ
<laughs> ลอย
คือท่านลอยมาอยู่แล้ว
หามาอยู่แล้วครับ
ใช่ไหม
พูดว่าลอยมานี่ผมนึกภาพพลเอกประวิตรลอยมาแล้วผมขำเลยฮะ
อาจารย์
บอลลูน
อาจารย์นี่เป็นคนที่ช่างจินตนาการสูงนะอาจารย์ศิโรตม์นะ
ไม่ คุณชูวัฒน์คุณเอกวรายุนึกถึงภาพพลเอกประวิตรลอยมามันคือบอลลูนเลยนะ
ครับครับไม่คือมันเป็นคำพูดที่เขาใช้พูดกันคือเราเห็นภาพอยู่แล้วว่าพลเอกประวิตรยังไงก็มา
ครับ ครับ
ยังไงก็มาแต่ทำไมนักข่าวยังไปถามอีกอะ
ใช่
แล้วก็3 กรกฎาคมนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นฤกษ์ดีที่จะมีการประชุมใหญ่ของพรรคใช่ไหมแล้ววันนั้นเขาจะมีการเลือกใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
พี่ชูโอเค
วันที่19เนี่ยกรรมการชุดเดิมที่รักษาการอยู่เนี่ยเขาจะประชุมการกำหนด
ครับ
ครับ
ว่าจะมีการ นัดประชุมใหญ่กันวันที่9กรกฎาคม
อืม
3กรกฎาคม
อืม
ส่วนวันที่19ก็คือวันศุกร์หน้า
ฮะ
อืม
โอเควันศุกร์หน้า
ก็ไม่มีอะไรฮะวันนั้นก็กรรมการบริหารก็ตกลงว่าจะประชุมกันนั่นแหละ
ประชุมพอสบคเนี่ยนะ
ครับ
ไม่มีอะไรวันที่19ไม่มีอะไรวันที่3กรกฎาคมต่างหากที่จะได้หัวหน้าพรรคคนใหม่
อืม
โอเคแล้วหลังจากวันที่3เนี่ยเราก็คงจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวรัฐมนตรีครม.
ก็ ลุ้นว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า
ยัง
ยังเหรอ
พลเอกประยุทธ์ยังต้องยื้อไว้อีกพักหนึ่ง
อืมแต่ยังไงก็ต้องเปลี่ยนน่ะใช่ไหมอืม
ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว เขามาจ่อขนาดนี้แล้วพลังประชารัฐแกนนำรัฐบาลจ่อมาขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องเปลี่ยน แต่วันที่3เนี่ยเป็นการเปลี่ยนภายในพรรคก่อน
ครับครับในพูดถึงพลเอกประยุทธ์และพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้พูดถึงเรื่องของการ
ครับ
เลือกตั้งท้องถิ่นด้วย
ครับทำไมฮะจะยังไม่มีเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ
ใช่ไหมใช่พลเอกประยุทธ์พูดใช่ไหมคือพูด
ดองมานานมากนะเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้พูดแต่เป็นกรรมาธิการพัฒนาการเมือง
ยังไม่ได้พูดใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
เขาจะเชิญพลเอกประยุทธ์แจ้ง
อ๋อ
เรื่องเมื่อไหร่จะเลือกตั้งท้องถิ่น
อืม
เฮ้ยแต่ท่านปฏิเสธให้การเลือกตั้งท้องถิ่นมาตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมหรือว่านานขนาดไหนมันหลายมัน
ตั้งแต่ปี57แล้วครับ
อ๋อโอเคโอเค
ผู้ว่ากทมผู้ว่ากทมนี่ก็ตั้งกันเองสนุกสนานนะครับมา
ใช่อันนั้น โอเคอันนั้นเรารู้อยู่แล้วแต่หมายถึง
ยาว ยังไม่มีทีท่าออกมาจากพลเอกประยุทธ์เลย ถึงวันนี้ยังไม่มีแสดงเลยกฎตอนแรกบอกว่ารอกฎหมาย 5-6 ฉบับที่จะแก้ไขระเบียบเลยก็เรียบร้อยไปแล้วนะ
อืม เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะผมว่าตอนนี้ในประเทศเราเนี่ยนะการเลือกตั้งอย่างเดียวที่เลือกตั้งได้เสรีแล้วเต็มที่เนี่ยนะ เลือกตั้งหัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้องนักเรียนนะ
หัวหน้าห้องนักเรียนเป็นเรื่องเดียวที่รัฐบาลไม่ยุ่งเป็นเรื่องเดียวที่รัฐบาลไม่ออกกติกาขัดขวางคือถ้าคุณชูวัฒน์อยากเลือกตั้งมากเนี่ยไปสมัครเรียนมปลายอะไรใหม่ไป
เขายังไม่ให้มีไง
เลือกตั้ง
ยังไม่ให้เปิดเรียนไง
ก็เปิดเรียนแล้วไปสมัครเรียนจะได้เลือกตั้งหัวหน้าห้อง
ก็มันยังเลือกตั้งไม่ได้ไงพี่ชูบอกยังเลือกไม่ได้คือมันยังไม่เปิดเรียน
เขาใช้วิธีการยังไม่ให้เปิดเรียนเขากลัวเรื่องการ
ขนาด
เขากลัวเรื่องเลือกตั้งหัวหน้าห้อง
เลือกตั้งเด็กนักเรียนยังไม่ให้เลือก
เขากลัวมาก
คือมันยังไม่ได้ไงอาจารย์
โอ้ตาย
เราว่าเราเลือกตั้งหัวหน้ากันใน Voice TV ก่อน
เศร้าเลย จะหนีไปเลือกตั้งระดับหัวหน้าห้องก็ยังไม่ยอมให้เลือก
มันไม่ได้ตั้งแต่อายุแล้ว แซวเล่น
ไม่ไหว
แต่ว่าเรื่องเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยรอมานาน
ครับครับ
ครับ
คนต่างจังหวัดก็รอมานานอยากเลือกตั้งกันเต็มที่แล้วเพราะว่าเขาก็เบื่อเต็มทีกับพรรคไอ้กรรมการบริหารชุดเดิม
อืม
เฮ้ย
ของท้องถิ่น
คือทุกวันนี้ใช้อบจ.ตัวเดิมใช่ไหม
เดิมอบ
ส่วนอบต.
จ.เหมือนเดิมหมด
อบต.นี่ยังมีอยู่ใช่ไหมเนี่ยยังไม่ได้ยกเลิกใช่ไหม
ฮะ คือเอางี้ กระทรวงรัฐมนตรีต่างๆครม.เขายังไม่ให้ทำงานเต็มที่เลยรับมือโควิดเขาใช้พ.ร.ก.ฉุกเฉิน
ครับ
เขาก็จะบอกว่าคุณจะให้เลือกตั้งทำไมเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องมาตรฐานในการคุมโรค โควิด เพราะนั้นแนวโน้มเนี่ยยื้อ
อืม
เมื่อวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วที่ไม่มีเชื้อติดในกทมเนี่ย
ก็จะ 20 แล้วมั้ง
ในประเทศไทยเนี่ย20แล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วครับ
ครับ ครับ
ก็อย่าถามเลยครับมันไม่ใช่ประเด็นแล้วครับ
ครับครับโอเค
ประเด็นคือไม่อยากให้เลือกครับ
ครับโอเคโอเคผมเปลี่ยนประเด็นดีกว่าผมเปลี่ยนมาที่กรณีของอาจารย์วรเจตน์
ครับ ครับ
อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์เนี่ยนะฮะลาออกจากคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง การลาออกในครั้งนี้ทำไมมันถึงมาเป็นกระแสข่าวได้นะอาจารย์
ทำไมคุณชวัฒน์
เพราะความเท่
คือแก
ความเท่ของอาจารย์วรเจตน์
เหตุผลในการลาออกใช่ไหม
เจ๋งมาก
คืออาจารย์วรเจตน์ได้ให้เหตุผลแบบว่า
คือแกไม่ได้ปฏิเสธตัวคณะกรรมการ
ครับ
เข้าใจว่าฟังจากการที่แกมีจดหมายลาออกเนี่ย
อืม
ก็คือว่าตอนเป็นกรรมการเนี่ยก็บอกว่าโอเคทาบทามให้เป็นกรรมการซึ่งดูเหมือนอาจารย์วรเจตน์ไม่ได้ติดขัด
อืม ครับ
แต่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะกลายเป็นว่าประธานเนี่ยดันไปชื่อบวรศักดิ์อุวรรณโน
อืม อ่า
แล้วแกก็ลาออกด้วยความตรงไปตรงมาเลย
อืม
บอกว่า ขอลาออกเพราะว่าทำงานด้วยกันเนี่ยไม่ราบรื่นแน่
อืม
คืออาจารย์สาวตรีเนี่ยนะฮะได้ออกมาอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยบอกว่าอาจารย์วรเจตน์เองเนี่ยอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้มา
ครับ
ตั้งแต่ปี
โอ้ยเป็น10 ปีแล้วฮะ
49 ใช่ไหมฮะอยู่มานานและจนกระทั่งเมื่อปี 57เนี่ยนะฮะเอาขออภัยจนกระทั่งมันมีการเลือกตั้งเนี่ยแล้วก็ มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เห็นชื่ออาจารย์วรเจตน์แล้วก็ให้อาจารย์
ก็วิษณุเครืองามครับ
อันนี้ผมไม่ทราบครับอันนี้อาจารย์ศิโรตม์พูดนะฮะ
ครับ ครับ
ฮะ
ก็คุณวิษณุครับ
เอาเป็นว่า
ครับให้อาจารย์วรเจตน์ออก
ออกครับ
นะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ไม่อันนั้นผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้ออกแต่ทัก แต่ผู้ใหญ่ทักผู้น้อยก็รู้แล้วว่าต้อง
อ๋อทัก ต้องออกนะฮะ
ฮะ
ให้ออก
แต่ว่า หลังจากไม่รู้ว่ายังไงเวลาผ่านไปเขาก็คนข้างในเขาก็สู้กันให้อาจารย์วรเจตน์ได้กลับมา
ครับ คือข้าราชการประจำเนี่ยเขาก็อยากให้อาจารย์วรเจตน์กลับมาเพราะอาจารย์วรเจตน์เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
คือวรเจตน์เนี่ยเขาเรียนมาถึงเรื่องนี้
เรื่อง
พวกกฎหมายปกครอง
ใช่ครับ
นะครับเขาไม่ได้ทำเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องนิติปรัชญานะครับเรื่องที่เขาทำจริงๆคือเรื่องกฎหมายปกครอง
เราจบมาจากเยอรมันนะฮะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นคือว่าเขาอยากได้อาจารย์วรเจตน์กลับมาอาจารย์วรเจตน์ก็คิดว่าเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยจะมีประธานคนเดิม
ครับ อืม
เพราะประธานคนเดิมวันที่ให้อาจารย์วรเจตน์ออกเนี่ยก็แสดงความไม่เห็นด้วย
ครับ
จนเหมือนปิ้วไปด้วยกัน
อืม
ครับ
นะฮะ พอกลับมาเนี่ยปรากฏว่าเพิ่งมารู้ว่าประธานคณะกรรมการชุดนี้ไม่ใช่คนเดิม
ครับ
เป็นคนใหม่ซึ่ง
ครับ หนังสือลาออกของอาจารย์วรเจตน์เนี่ยระบุถึงเหตุผลของการลาออกว่าเพิ่งทราบว่ามีการเปลี่ยนตัวบุคคลที่ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการเป็นศาสตราจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโนและข้าพเจ้ามีปัญหาขัดแย้งกับผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการซึ่งอาจส่งผลต่อให้ ต่อการทำงานร่วมกันไม่อาจเป็นไปได้ด้วยอย่างราบรื่น
ครับ
นี่คือความที่อาจารย์บอกความเท่ใช่ไหม
ใช่ก็ตรงไปตรงมาเลยว่าไม่เอาด้วย
นิ่มๆเลยตรงๆนิ่มเลย
ไม่ทำงานกับอาจารย์บวรศักดิ์ทำงานแล้วเดี๋ยวไปกันไม่ได้
อืม อืมอืม แต่คณะกรรมการชุดนี้ก็ต้องอธิบายนะครับเดี๋ยวคนไม่เข้าใจว่าเป็นคือคณะกรรมการไม่ได้มีอำนาจอะไรมากนะคือเวลามีคนยื่นเรื่องราวร้องทุกข์ไปยังหน่วยงานราชการเนี่ยเขาจะส่งมาที่คณะกรรมการชุดนี้นะครับแล้วก็ให้พิจารณาเรื่องราวไปเช่นการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารต่างๆนานานะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นคณะกรรมการที่เป็นรถรวยนะครับไม่ใช่เป็นกรรมการแบบบอร์ดปตทบตทนี่ไม่ใช่
อืมครับ
นะครับเป็นคณะกรรมการซึ่งไปประชุมทีนึงก็ได้ค่าเบี้ยประชุมครั้งหนึ่งไม่กี่พันนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามีเรื่องผลประโยชน์อะไรกัน
คือมันไม่ใช่ประเด็นนั้น
ไม่ใช่ประเด็นนั้น
แต่ว่ามันประเด็นเรื่องความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือทางด้านของประเทศชาติ
เป็นงานที่ได้ช่วยเหลือประเทศชาติใช่
ฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองเลยฮะเป็นงานที่จริงๆแล้วเป็นการทำงานร่วมกับฝ่ายข้าราชการประจำ
ครับ อืม
เป็น
ครับก็เป็นการช่วยเหลือไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอาจารย์วรเจตน์ก็ตอบปฏิเสธแบบนิ่มๆไป
ก็
ครับ
นะฮะ ทีนี้เรื่องของคุณระวีรุ่งเรือง อาจารย์ มันมีข่าวออกมานะไปซะแล้วครับหลุดไปแล้วฮะ
ไปซะแล้ว วุฒิสมาชิก
คือคุณระวีรุ่งเรืองเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังทำหน้าที่เป็นสวอยู่ไหมแบบเอาเมื่อวานเนี่ย
ก็ต้องหลุดแล้วดิอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญชี้แล้วก็หลุด
หรือว่าหลุดเลย ครับแต่เขาหลุดเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยเจ้าตัวเคยถูกโทษ ถูกต้องโทษถูกไล่ออกจากราชการ
ครับ
เข้าลักษณะต้องห้ามดำรงตำแหน่งขณะเจ้าตัวน้อมรับถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมาจะไม่ได้ถูกไล่ออกจริงๆเนื่องจากว่ามีการเขาเรียกว่าอะไรอภัยโทษให้
ครับ ครับล้างมลทิน
ล้างมลทินให้
ล้างมลทิน
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ความผิดนั้นมันก็ยังมันไม่ได้หมายความว่ามันจะหายไปใช่ไหม
ล้างมลทินไม่ได้แปลว่าล้างการกระทำซึ่งเป็นคุณสมบัติต้องห้าม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อการกระทำที่เป็นคุณสมบัติต้องห้ามเนี่ยเคยทำเนี่ยมันก็ยังคงอยู่
ครับ
แต่ว่าล้างมลทินคือล้างโทษล้างอะไรต่างๆให้แต่ว่าการกระทำที่ผิดเนี่ยยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีคุณสมบัติต้องห้ามคุณก็เป็นตำแหน่งพวกนี้ไม่ได้
ครับเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยออกนั่งบัลลังก์แล้วอ่านคำวินิจฉัยให้สมาชิกภาพของนายระวีรุ่งเรืองเนี่ยสมาชิกวุฒิสภาสิ้นสุด
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญไป
ใช่ใช่แต่เรื่องนี้คนก็เทียบกับเรื่องของรัฐมนตรีคนหนึ่งไง
ที่
รัฐมนตรีคนนั้นเนี่ยที่มีเรื่องคดีแป้งมันราดหน้าแล้วไปโดนจับอะไรเนี่ยนะครับคนก็เทียบกันว่าเอ้าเพราะรัฐมนตรีท่านนั้นเนี่ยอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นรัฐมนตรีได้เนื่องจากมันมีการล้างมลทิน
ครับ
เขาก็เลยถามครับอ้าวแล้วกรณีคุณเนี่ยคุณระวีรุ่งเรืองเนี่ยนะครับก็อ้างเรื่องการล้างมลทินแต่ทำไมต้องหลุดจากตำแหน่งสว
อืมอืม
นึกออกไหมครับมันมีประเด็นเนี่ยน่าสนใจว่าถ้าเกิดศาลวินิจฉัยว่าสวที่เคยโดนคดีเนี่ยนะครับต่อให้มีการล้างมลทินแล้วเนี่ยถ้ามีการกระทำต้องห้ามเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องหลุดเนี่ย
ครับ
น่าสนใจว่าเรื่องนี้จะกระทบต่อรัฐมนตรีท่านดังกล่าว ที่เคยติดคุกแล้วอ้างว่าเมื่อล้างมลทินแล้วเนี่ยตัวเองก็เลยเป็นรัฐมนตรีได้เนี่ยจะไปยังไงกันต่อ
ครับ
อืมอืม
อันนี้น่าสนใจในแง่การเมืองในเรื่องนี้จะต้องดูว่ามันจะลามไปถึงตัวรัฐมนตรีคนนั้นหรือเปล่าที่อ้างว่าต่อให้เคยติดคุกแต่เมื่อมีการล้างมลทินแปลว่าผมคลีนหมดแล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ศาลเหมือนกับบอกว่าการล้างมลทินไม่ได้แปลว่าคุณคลีนนะล้างมลทินคือลบประวัติคุณที่เคยเรื่องพวกนี้
ครับ
แต่ไม่ได้แปลว่าการกระทำซึ่งผิดและทำให้คุณขาดคุณสมบัติเนี่ยมันจบ
จะจบไปด้วย
มันหมดไปด้วยอันนั้นเนี่ยยังทำให้คุณขาดคุณสมบัติอยู่
ครับครับ
มันเป็นเรื่องการขาดคุณสมบัติ
มันโอเคมันต่างกันมันแตกต่างกันตรงนี้
ต่างกันต่างกัน
แต่ว่าคือแล้วแนวคำวินิจฉัยแบบนี้เนี่ยนายกจะเอาไว้ใช้พิจารณาในการตั้งครม.ใหม่ไหม
อืม
ใช่ไหมก็ไหนไหนมีปัญหาก็อย่าเอาไว้เลย
อืม
อืม
หรือเปล่าหรือว่ายังจะได้เอากลับมาอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่แน่ใจว่าคดีของรัฐมนตรีท่านนี้เนี่ยนะฮะที่เป็นปัญหาเรื่องคุณสมบัติเนี่ยที่มีคนถกเถียงกันอยู่เนี่ยตั้งแต่เรื่องไปจำคุกด้วยในต่างประเทศมีผลหรือต่อไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะต่อคุณสมบัติหรือเปล่าเนี่ยเรื่องนี้ไม่รู้ว่าถึงไหนในศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
จริงๆเรื่องนี้มันไม่ควรจะเป็นประเด็นเลยนะคือ คิดแบบใจเป็นธรรมเนี่ยคิดแบบมีฮิริโอตตัปปะทางการเมืองเนี่ยมันควรจะจบได้แล้วอ่ะ มันไม่ควรจะต้องมานั่งเถียงกันประเภทแบบติดคุกเมืองนอกไม่นับถ้าไม่ติดคุกเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยมัน คือทำไมประเทศเรามาตรฐานมันถอยกันได้ขนาดนี้ต้องมานั่งเถียงว่าติดคุกเมืองนอกไม่นับต้องติดคุกเมืองไทยถึงห้ามเป็นรัฐมนตรี
ครับประเด็นนั้นประเด็นหนึ่งแต่อีกประเด็นหนึ่งคือว่าท่านอาจจะมีจำนวนสสเยอะ
แต่ประเทศเรามันไม่ควรถดถอยขนาดนี้ไง
ทำไมเราขาดรัฐมนตรีคนนี้ไม่ได้เหรอ
อันนี้พี่ชูต้องไปถามอีกท่านหนึ่งถามผมผมตอบไม่ได้ เดี๋ยวเราโฟนอินได้
นายกก็ช่วยตอบว่าทำไมต้องท่านนี้ไม่มีท่านนี้แล้วจะตายไหม
ครับครับ ทีนี้กรณีคุณระวีรุ่งเรืองที่หลุดจากเก้าอี้สวไปเนี่ยมันก็มีข่าวว่าจะมีท่านหนึ่งขึ้นมาแทน
ครับ
ก็ตามลำดับหรือเปล่าเขาก็เลื่อนตามลำดับมั้งฮะ
ครับ
ใช่เหรอฮะเลื่อนมันสามารถเสียบแทนได้ไหม
เพราะเขามีบัญชีสำรองอยู่แล้วเขามีบัญชีสำรอง
ใช่
ต้องดูว่าคุณระวีเนี่ยมาจากสวโควต้าส่วนไหนเขาก็จะมีบัญชีสำรองของเขาอยู่แล้วแล้วก็เลื่อนขึ้นมาไม่ได้มีการสรรหาอะไรใหม่
อ๋อโอเคโอเคโอเค คือ ก่อนหน้านี้มันมีชื่อคุณดอนปรมัตถ์วินัยจะขึ้นมาเป็น
เป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
สว
คุณดอนปฏิเสธอยู่เพราะเป็นรัฐมนตรีไง
ครับ
เขาก็จะเลื่อนลำดับถัดๆไปมา
อ๋อมันก็เลยมาเป็นชื่อของคุณวิวัฒน์ศัลยกำธร
ครับ
ฮะ
อดีตรัฐมนตรี
ก็อาจารย์ยักษ์ใช่ไหม
ช่วยเกษตรอาจารย์ยักษ์
ครับ
ว่าจะขึ้นมาแทนนะฮะ
ครับ
ในประเด็นดังกล่าว
ดีครับ ผลรัฐมนตรีก็มาเป็นสวสลับไปสลับกันมาอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยนี่บ้านเราบ้านเมืองเราทำไมมันสลับเก้าอี้ดนตรีกันแบบเนี้ย
ประเทศเราเป็นอย่างเงี้ยครับ
พ้นรัฐมนตรีเป็นสวพ้นสวไปเป็นคณะกรรมการอิสระ
ครับ
ก็อาจจะมองว่าเป็นคนมีความรู้ความสามารถก็เลยผัดกันไปอย่างนี้
หรือ ก็มองอย่างนั้นก็ได้แต่เกิดมองแบบหลักวิชาก็คือเป็นการปกครองแบบคณาธิปไตยครับพวกเดียวกันนะฮะ
คืออะไรฮะ โอเค
พวกเดียวกันก็จะจัดสรรพวกเดียวกันไปอยู่ตำแหน่งต่างๆในครม.บ้างในวุฒิสมาชิกบ้างในคณะกรรมการองค์กรอิสระนั้นอิสระนี้บ้างแต่ว่าทั้งหมดเป็นพวกเดียวกันหมด
ครับ ครับครับ
ผู้เดียวกันไม่เท่าไหร่นะคือหมายถึงว่าก็แย่แล้วนะ เอาไปในตำแหน่งที่ มีไว้ทำไม จำเป็นขนาดไหนสว
เออจริง
มันยกมือความจำเป็นของมันเนี่ยไว้ยกมือสนับสนุนนายกเท่านั้นเองซึ่ง4
จริง
ปีครั้งเดียว
ครับ
ถูก
และบางตำแหน่งเนี่ยบางตำแหน่งก็สำคัญด้วยนะ
ครับ
สำคัญในการเจิดในการตัดสินคนบางคนด้วยนะฮะเราไปพักเบรกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามประเด็นที่น่าสนใจกันต่อครับ